กินนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนมือนี่มากินอีกแล้ว พี่น้องกินอีกแล้ว ทอดปลาซิ่วอ้าวแล้วก็หมูสามสั้นนะคะ
อืมแซ่บเนาะปลาเนาะ
มื้อนี้มีหยังบติโอ้ยเขามาจังน้อยมันให้ก็เอามานี่
สดน่ะ
อันนี้ก็ เขาเอิ้นหยังก็ น้ำตกน้ำย่อยค่ะน้ำตกน้ำย่อยหมูข้อหมูนะคะ
ตับโต
อันนี้คือตำบักหุ่งค่ะผู้ใดพ่อได้กินตำบักหุ่งก็สิยับมาให้ทั้งพี่
อันนั้นเนาะ อันนี้เนี่ย
อันนี้ทอดปลาเขาเอิ้นหยังก็
หมูที่เขาเจ้า
ปลากาย
ใจเย็น
ทอดปลากายแล้วก็ทอดปลา
ทอดมันปลากาย
ทอดมันปลา
ทอดมันปลากายเหรอโอเค
คันบ่รู้ก็บ่ต้องบอกก็ได้
มาพี่น้อง
ให้เขาเจ้าแนมเหรอ
บ่เว้าหลายยายห้างเมียน เมียนเมียน
เว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวหมู่สิสูนให้มัน
บ่หลายบ่ได้เดี๋ยวเขาสิกินหัวแน่เยาไปตั้งบังกล่องอยู่
เอ้อ
เอามาพี่
ยกมาสิ
แค่ยังกับพี่เนาะ
นี่นี่นี่
อือฮึจ้องเนี่ย
เออเอากินบัดนี่
อย่าง
อันนั้นคือสิบ่กินน้ำหมูดอกกูกินเมื่อวานนี่
หนึ่งสองสาม
เอาอะไรเป็นบ่
สดได้
เอาแล้ว
ผู้ใดอยากได้บอกเด้อเขา
อันนั้นอันอีหยังก่อนอันอยู่เมืองหนูน่ะนะอันหมูที่มันเขาเอิ้นหยังก่อนหมูติดกระดูกบ่ ที่เขาเฮ็ดเป็นอันนั้นนะเขาเอิ้นหยังก่อน
อ๋ออ่ะ
รีบเอะยังไง แค่มันนี่มัน
กระดูกหมูเหรอ
อยู่นี่ อืม
หรือว่าขาหมู
อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นราคาให้นะ อยู่เมืองหนูเพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คเขาบ่ได้แบบว่า บ่ได้ติดราคาให้แหม
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งตอนนี้พี่น้อง
อืมแซ่บ
แซ่บลืมผัวรั่วนัวลืมสู่คือเก่าพี่น้อง กิน
อืม ครับ หมู่บ้านเธอบ่ได้มาบ่
ขอดอีกแล้ว
บ่
ว่าสิบ่กินแต่ตำบักหุ่งกินอยู่แซ่บ
เอามา
ก็ว่าถึงจะว่าให้
ต้องกินอะไรได้เมื่อวานเนี่ย
กินเมื่อวานเนี่ยโอ้ยบ่อยากพลาด
ทั้งเพชรทั้งไห้
แล้วจังได๋สิได้กินข้าวนำหมู่เนาะ
เขาเอาข้าวให้ว่างั้นคือกินไปด้วยเหรอ
สองคำเนาะ
เอาเถอะ
ว่าบ่ได้บ่บ่บ่
เอาบ่หมู
เขาให้ไปเรียนหมอ
มา
กินเบิดนี่ก็พาน้องไปเล่นวัด
นี่ครับ อืม
หมูกรอบ
โอ้ย ไปปิดอันนี้กันเด้อ
แซ่บ กำลังคืออยากกินเนี่ย
กูน่ะ
น้ำตก
ฉันรู้ว่ามันเนาะ
ถูกกูก็ไปจุด
คืออยากเหรอ
มีจิตเขาเอิ้นว่ามีจิตอันเนี้ย
วิธีสัมผัส
คือซื้อๆได้น่ะ
มันจะสัมผัส
ขนาดขึ้นได้นี่ถ้าเกิดเบานี่
ได้กินได้กว่านี้อีก
อืม
อืม สะออน
น้ำตกข้อหมูย่างพี่น้องแซ่บๆ ตำบักหุ่งทอดปลากาย ทอดปลาซิว
อืม
เอาล่ะ
พอดีลูกกันเรียกลูกกันสอบอันผ่านก็เลยพาเขาไปเฮ็ดสวยเมื่อวานเนี่ย
ก็ว่ากัน
บ่เห็นเขาเห็น
แล้วก็
บอกว่าอย่าซิด บอกว่าอย่าซิด
อันนี้ก็อัน
คำยังไงพี่น้องกลับได้หลายเขาหน่อย
ซื้อแนวติดเล็บให้น่ะ เบิดเทื่อละ บักหลายบาทกูใส่แม่งแบบเป็นกาว <laughs> ติดถอดบ่
อุ้ย น่ากลัวแท้
ใส่แบบคือเขาใส่เนาะใช่ไหมเขาก็ไปแช่น้ำร้อนเลย
ไปเกลี่ยออก
อืม
ต้องเอาเกลี่ยออก
อืม
ก็มักกับบางงานเลยนึกภาพตอนเขาเจียเล็บออกมา
ฮะ
ย่านผิวเล็บเสียไหม
อืม
ไม่แน่นอนถ้ามักเอาแก้วเนาะขูดเนาะ เล็บบางเลย ยังทำมันเนี่ย
ขูดทำไมอ่ะ
ได้บักเขือมากเลย
บางน้อยๆเล็กน้อยนะเห็ดความสวยของคนอื่น
มันขูดเพราะว่าเล็บมันดำ
น้อย
อันนี้บาบา
อืม เล็กน้อยนะสมัยก่อนเราจะเงาอันม้วนผมก็จะเป็น
อ๋อ
แทงอย่างอีหยังก่อนย่ามัน
ก้านอิหยังก็ ก้านบักย่อบ่
ไปเก็บทานเขา
ก้านอิหยัง
การผักย่อม
เล็บมันก็ดำเนาะ
ก้านนี่แม่ป้า
บาดเอากัน
ก้นมันไหม
อ๋อ มันสำปะหลัง
ที่ว่าน้ำเพิ่นถอเป็นคนในเมี่ยง
จ้ะ แบบ เนาะ
อืมบ่รู้หยังหรอกนะบ้านนอกน่ะ
บ้านนี้บ่ค่อยอั่น ถึงเวลาห้องไห้บ่ค่อยมีหรอกของแบบ
เนี่ย
หมากไม้แปลกๆหมากไม้แปลกๆบ่ค่อยมีหลายบ่ค่อยรู้เรื่อง
มันมีของหยัง
กินไปคุยไปพี่น้องเอ้ยแซ่บฟิน ป้าผู้ใดมากินหัวก็สิแบ่งหัวออกไปให้เด้อ
เอาเราผู้ใดมากินหัวคน นับยังไหม
บ่อยาก
หมอปลานี่บ่กิน หางยังบ่กินเลย
ไม่ใช่แม่นบ่กินหัวมันบ่
บ่
เพิ่นมากินหัวปลา
ก็โตละค่ำไปเลยเนาะ
หัวปลาคอหัวปลาอันนี้เพิ่นกินอยู่
กินอยู่แต่อัน
มันแหน่บ่
มันแบบ
มันยำถึกหินไงหินอยู่หม่องอันหูเพิ่นน่ะนะ
ว่ามันหินไม่ตาม
หืมมันจะมีหินอยู่หูก็ยังอัน
บ่รู้ว่า
ยำสึกลูกตามเบิ่งไป
บ่รู้
ยำแล้วเนี่ย
มันสิดัง
อืม
มันดำแก๊บแก๊บแก๊บ
นะ
กูไปสูตรเบิ่งกันนะหน่วยตามันบ่ได้แข็งอัน มันบ่แข็งเลยหน่วยตานี่เห็นบ่เนี่ย
มันเป็นบางไม่ตาลบ่ทุกไม่ตาล
มันจะมีหินอยู่หัวเบิ่งดีๆที่ว่าเขาสิรับ มันจะมีหินเป็นคือจังเป็นแบนๆสีขาวเพื่อเขาสิรับคลื่นน้ำไอ้อยู่ในน้ำ
ขนาดนั้นเลย
โอ้ย
ก็ทอดปากปลาแดก
บ่เต็มแกนหนักนี่เลย
นะมักมัก
อันนั้น
หมูทอดพี่น้อง
มันอยู่ มันอยู่เหงือกมัน
อืมนั่นล่ะ
ไส้มันอยู่เหงือกมัน ข้างอยู่เหงือกเฮาไปตักมันขึ้นมาก็ยังคายนี่หั่นไงบ่ออก
มันดังแก๊ก
อืม
ๆ
รายการหมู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 
ปีแรกที่เฮามาน่ะ ไอ้กิ๊บมันไปตักมันเอาไปให้เฮาน่ะ เฮาตัดหัวตัดหางออกเบิดน้อยๆจนว่าโอ๊ยเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน
โอ้ยผู้ใดอยู่ฟังคนหนึ่งก็ได้ช่วยนะ อย่างไม่ถือกล้องใช่
บ่แปลกใจเลยเพราะว่า ครั้งแรกเนี่ยแม่มันก็สิโดนแน่นี่นะ เดี๋ยวมันก็สิเรียนรู้ไปปรับไป
หมายถึงอะไร
เฮ็ดแนวกิน
อืมว่า
คนเยอะนะ
เขาให้มันกินแซ่บเด้อ
ตัดนั่นตัดนี่ตัดโน่นนะที่นี่บ่รวบเล่นปะ
ไอ้กิ๊บเฮ็ด
หมกปลาเมื่อวานนี่แซ่บ
กินไปเร็ว
อ๋อ
ผู้ลงคน แค่กินจนเบิด
ไอ้กิ๊บ ไอ้กิ๊บมันบ่ตัดให้นั่นน่ะขี้คร้าน
ข้าม
จำเนาะ
ๆหมก หมกใส่หม้อหรือใส่ใบตอง
หมกใส่กระดาษฟอยล์
ก้อย
อือฮึ
แล้ว
อืม
ถ้าเราหมกแบบว่าเอาสดๆมาจี่เลยน่ะสิแซ่บ
เอาไปกี้ ไปกี้ แซ่บ
อืม
แต่อันนี้มันเป็นน้ำแล้วมันติดแต่มันเป็นเขาแล้วนะ
อ้อ
อืม
เราใส่ข้าวเบียร์นำ
อืม
แต่ก็แซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งเว้าเลยพี่น้องขอโทษขออภัยแต่มื้อนี้บ่ได้บุญไหว้นะ พากันคอยเว้าอยู่มีแต่คนหูดีๆมากมื้อนี้ บ่ได้เว้าแห้ง
เธอเอาหมูใช่ไหม
กินเบิดแล้วพาน้องไปเล่นแล้ว
อืม
หนาวจ้าหนาว
ขอบคุณค่ะ
แซ่บอยู่เพราะว่ากรอบของแท้ กรอบจังซี่นะผัดกะเพรานะ เอ้ยครับ
ถ้าเป็นแป้งไอ้นั่นน่ะ
นี่นะ
ขนาดเหรอ
ครับพริกแกง
สิกรอบ
อ๋อ
เนี่ยผัดพริก
ถ้าเป็นแป้งไอ้ เฮ็ดขนมปังกรอบกว่านี้อันนี้แป้งคุกกี้มันได้ส่ำนี้มันสิกรอบแบบเบาๆ
อืม
มันสิกรอบบ่หนัก
อืม
ซอบๆแม่นพอ
อืม
อืม
แป้งก็กีทั้งเครื่องทั้งหยังไงปะ หม้อนี่มาเลย
ถ้าแป้งที่เราทอด ไก่น่ะ
มี
อือฮึ แป้งที่พ่อใหญ่ซื้อมาเฮ็ดขนมมันเป็นแป้งของไอ้ เฮ็ดข้าวเหนียนบ่ถ้าบ่ข้าวเหนียนมันก็
อืม เป็นคะเนียน
อืม
มีบ่หลาย ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
อืม
บ่ได้อยู่
ไม่เยอะ
10 ปีที่แล้วเลยเหรอ
อืม
ปลาอันนี้นั่นมันบ่ได้มีอันนี่ดอกขี้หลายดอกเพราะว่ามันปลามันเพิ่งแบบนี่นะแบบมันบ่ได้ขมคือจั่งปลาซิวบ้านเฮาแหม
คือบ้านเฮาก็ต้องขี่ควายขี่หยังเนาะต้องกินเข้าไป
แซ่บเดะล่ะขมๆอำลำ
อืม
อืมจิ้มน้ำหมูกันเด้อจักหน่อย
แหน่แน่หนอกแน่เนาะขี้ตมบวกควายอีกแน่เนาะ
เขากินอาหารแบบว่า
มันกินขี้ดิน
อืม
อืม
ธรรมชาติ
กินขี้ดินกินหญ้า หญ้าเน่า
อืม
หญ้าเน่า
บ้านเรา
0303
เอาหัวออกคือเพียงบ้านน่ะมันแงะ
พี่น้อง
ค่อยกินง่าย
เสียเรานี่น่ะ
เอาไปทอดกรอบไหม
ซุมนี้ขี้คร้าน
ชุบแป้งทอดกรอบ
ซุมนี้บอกว่ามีแข้วอยู่เขาว่า
มีแขวก็มีมือเด็ดออกทุกคนด้วย
เขาวานบ่
อืม
อืมเขาบ่ตัดให้
ข้าน
เลยต้องทอด
เฮ็ดจั่งใดก็กินต้นเนาะ
อืม
นี่มันตัวเขาเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืมค่ะ
น้องยอมบ่
เราสิบ่เอาก็เกรงใจมันนะ
เนาะ เอ้ยเราก็ต้องเอาล่ะเนาะ
มารยาทเนาะ
จ้ะ
ตามมารยาทถ้าบ่อยากให้กินนี่บ่ถามเด้อสิบอกให้
ไม่อยาก แม่น
บ่ชวนบ่
บ่ชวนพร้อม
ๆก็พอ
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเลยบาดดอกนะ
อยากให้กินอยากให้กินนะถาม
อืม บ่ขัดศรัทธาพร้อมคนนี่
อืม
ใบก็แสงอาหารบ้านแล้วมาฮอดละ
อืม
แต่เฮาบ่ขายหรอกโยม
ตัวเนาะ
แต่เฮาเสียไป
บ่ตัวโกมากเนาะ
ด่าไป
อืม
เห็นไหม
อืมมันมีรสชาติตัว
อืม นะ
ส่วนระวังเด้อสูสิหายเด้สูบ่หายดอกว่าแต่ซุมมื้อนี้สิหายไปจากสู
เป็นหยังหรอหายไปก็สิไปหาเขาแบบนั้นเนาะ
อืมมันจัก
แม่นบ่
เด้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้ในห้ามบ่ได้คันบ่ติดป้ายแต่ติดป้ายไว้มันก็ยังเปิดบ่อยู่
หม่อง อืม
อืม บักเขือซื้อมาจากร้านไสบ่
อาลีบาบาแม่น
อืม
แซ่บอยู่เด้อ
อ๋อมันนี่ไม่กรอบเด้
เมืองหนูบ่มีบ่
แล้วก็
เมืองหนูบ่มี
ถ้าสั่งมันก็สิไปนำกันเบิ่นสิมื้อนี้มันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของมันจ้ะ
ร้อยเดียว
ว่ะ
หลายหลายเขาเอาไปเบิดเนาะพริกเหลืออยู่3-4 หน่วยเนาะ
เหลืออยู่สามพี่น้อยก็ขายโลละร้อย
อืม
อืม
อยากกินแกงเขียวหวานเนาะ
ก็เลยเอามาซะ ก็แซ่บอยู่
รถคือของทางเขาเขาบ่
ไปเรื่องหนูบ่
บ่ของโยม
บ่จอดไกลอยู่ไกลเติบอยู่
นั่งจอดอยู่พุ่มไม้
เออเสาไฟฟ้าไปแนบชิด
เพราะว่า เขาเจ้า
ที่เลือกมาทางนี้เพราะว่านักสิออกได้ไงนั่นก็สิแนบที่สุด พอมาทางนี้มันสิเปิดบ่ได้ออก เลยมาทางนี้
เพราะว่าญาติเรามาน่ะญาติเราจอดเต็มเฮาออกบ่ได้จังซี่ฮะเทื่อมันเฮาบีบแตร
บ้านนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นมามื้อนี้
แม่น
อากาศบ่คือมื้อวานมื้อก่อนฝนสิตกหน่อยนึง
อืม
ตั้งน่าสิเซ็ตกระจกเลยมาเซ็ตมื้อบ่มีแดด
ผู้ใด
เฮานี่ มื้อวานเก็บของเก็บขยะเก็บพวก อันนี้ถิ่มไอ้พวกไอ้อิหยังก็เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ
อืมมันนี่ไปเห็นไหม
ซื้อมา ซื้อมาจากบ่มีหม้อง มื้อวานอันเสร็จแล้วอันดินเต็มรังเสียอยู่ เป็นล่างก็ไปเช็ดดูดออก มุดเข้าไป
อยู่บ้านอยู่อั่นร้านพี่แม็กเฮาก็อั่นรสผักชีผักชีหอมผักอันนี้ก็บ่แพงนะ
อืม
10โคนบ่
อืมเพราะว่า
20กว่าเนาะ
20กว่าเลย
10มื้อนี้เขาไปมื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
อยู่เนี่ย
มื้อนี้วันอาทิตย์
อยู่แม่นอยู่ร้านบ้านเจ้านี่10
หรือว่าเฮาบ่ได้เบิ่งว่ะ เฮาบ่ได้แวะนั่นเนาะ
อืม
ช่วงนี้ของ
อั่นสะระแหน่ก็ 11
อยู่นั่นน่ะน้องไม้อะถือ
สะระแหน่ก็11บ่
ติ
ผักชีก็10
ปกติ20กว่ามันก็ต้อง
ช่วงนี้
ก็แพง
24
ของถูกปลาเพิกยังถูกมันเข้าหน้าร้อนแล้ว
29
เมืองหนูก็ ถูก
หรือว่าอันเข้าหน้าร้อนบ่
อาจสิ
ถูกอีหลีได้ป่ะอีหลี
พี่แม็กเขาก็ถูกอยู่เดะพี่แม็กเรา
หน่อไม้อะ
หนูก็เลยว่าอืมเอาไว้นั่น
หน่อไม้ฝรั่ง เคยซื้อถูกมื้อ
อืม
ป้าบ่มักแล้วกินแล้วเหี่ยวออกมา
อันไหน
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อ
เนื้อมันเหม็นต่อ
อ๋อกินมื้อนี้แล้วสิบ่เหี่ยวมาจ้ะ
เหม็นจ้ะ บ่มื้อนี้กินมันยังบ่เหม็นเท่าหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้
ฝรั่ง
กินบักสะตอเนี่ยเรายังพอ
หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็บรอกโคลี กินโตกินเหี่ยวออกแรง
กินมันออก อืม
จังซั่นอันอิหยังก็กระเทียมปลาบ่หนักก็หรือ
ถามว่า
บ่เดะอันนั้นน่ะ
อืม
ถามว่ากินแซ่บบ่แซ่บ
ไปเด็ดเด้อกระเทียมผู้ใดอยากกิน
อืม
บ่เลยแล้วเขาอยากกินผักกาดเขาผักกาดมาแล้ว
แม่นหายมาย่างก็แซ่บหน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าแม่นางเหี่ยว
กินแต่ผักกาดเด้อ
ฮะ
กินแต่ผักกาดเด้อ
บ่ล่ะ บ่แม่นคนซื่อสัตย์
มันบ่ซื่อสัตย์แต่ฟังนี่นะ
พูดอะไรไหมขั้นหนังอยู่เท่าอยู่ยิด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 อยู่
ขี้ฝุ่นมันต้นดอกไม้มันออกดอก
อืม
เฮ็ดย่างว่า ดอกใหญ่ๆเยอะเสมอ
อืม
พากันสารวนกันนะว่าสิได้กินก็ไปกินให้เด็กหน่อยมาเพิ่มอีก
นี่ไง
ย่างให้ลูกเขาอีก
แล้วมาลูกเจ้า
ญาติเที่ยวก่อน
อืม
ย่างย่างแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้ไหมปะน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
นะ แม่นแซ่บ
แต่ <coughs> จะว่าอยู่อัน
แม่นหายเฮ็ดตายค่าหันน่ะ
อยู่เมืองไทยอ่ะเขาปลูกไหม
ย่างอะแซ่บ
อืม
งั้นพี่ไปตัดอันนี้ออกอยู่
ปลูกเป็นโล่งอันนี้เลยเด้อ
ใครอยู่หัน
เว้ยคือบอกของสันเนาะ
เป็นผู้ฐานไหม
อืม
ผู้ใดอ่ะ
อือฮึ ลูกเขายังบ่เบื่อบ่เคยเบื่อกันอ่ะ มันกรุบมันแซ่บมันแน่น
ใครอยู่หัน
มันบ่ขิวบ่ยัง
เฮ็ดค่าอยู่หัน
เนี่ยมันแน่นต้มยำผัด เผ็ดน้ำพริกวนอยู่ซั่นน่ะ
แม่นหายหนึ่งยังแซ่บ
แอนกินกับน้ำพริกอื้อหือผักหลายๆปลาตรงกลาง
อืม
ใครอยู่หันยังอยู่ในถุง
เฮ็ดต้มเฮ็ดเนาะก็จะแซ่บเฮ็ดอัน
อืม
อืม
ให้ผู้ทำ
อืม
เห็ดผู้ฐานแซ่บอีหลีป่ะ
บ่ไปแกง
อืม
มันสิเก็บไหมหรอก เขาเก็บไว้พี่กายเพื่อใครว่าเพื่อโตหรือเพื่อผู้ใดวะเพื่อไอ้ย่อมไอ้ย่อมก็ให้ไปแล้ว
เพื่อนหนูนี่แหละ
เขาอยู่หัน
อะไร
เนี่ยว่าสิเว้าอยู่หั่นเอาไหมคะใครหัน
อืม
อ๋อนั่งนึกไปถึงเห็ดผู้ฐานเห็ดผู้ฐานแซ่บอีหลี
คือเก็บไหมอ่ะ
บ่ผิดนะ เดี๋ยวชีวิตเปลี่ยน
ให้โอกาสบอกมา
อืม
สงสัยคำว่าตุยข้าหันไง
อืม เผ็ด
อืม
คือทอด คือทอดสาว
กินซะหน่อย
สาวงามกับปากประแดก หมู่แก้กอ กินข้าวเหนียว
อืม
วันไหม
กับ ข้อหมูย่าง
อืม
อืม
แต่เขาบ่ฮู้สิย่อง
สกปรกอ่ะ
กินข้าวเหนียวกับข้อหมูย่าง
ห่อไปฝาก
ห่อไปให้ผัวกิน
ห่อไปฝากป่า
บ่แม่นน้อยๆนะกินเบิดเลยว่า
เนาะ
อืมน่ากินเบิดเลยเด้อน่ะ
อือหือไม่ได้ทิ้งเลย
แม่นบ่
เที่ยวก่อนน่ะแม่เป็นไทยแต่บ่ไม่ค่ะ
อืม
แต่เพิ่นนั่นน่ะ บราซิลกับสวีเดนแซ่บคักข้าวเหนียว
ฮะพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว
ตัดตัวสอง
อืม
กินซะเหนื่อยเลยพี่น้องจ๋า อันสำหรับพี่ๆผู้ใดที่มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและขอบคุณทุกแรง support
อันเมือง
ขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์นะคะเด้อขอบคุณที่
ไปท่านพากระเดาอภัย
บ่ทัน
เข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะเข้ามารับชมจนจบคลิป
มันออกกะมันออกที่หลังมันออกหลังเกี่ยวเขาเนาะ
สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิขออนุญาตลาไปก่อนส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีเด้อค่ะเด้อ
ต้นบักไงนั่นอยู่หลังเฮียนนี่แม่
เพราะว่าเธอไป